พิธีการวันนี้ครับผมช่วง รับประทานอาหารจะอยู่ที่เวลาประมาณ สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงนะครับประมาณนี้นะครับอาจารย์อาหารจะเริ่มลงโต๊ะจีนครับ ส่วนวันที่ทำพิธีครับผมเป็นพิธีผูกข้อไม้ข้อมือครับมอบของชำร่วย ส่วนในการรับประทานอาหารครับผมจะเป็นสถานที่อีกที่หนึ่งก็คือเป็นโดมครับของอำเภอท่าตะเกียบครับ ขบวนสวยงามครับผมมีนางรำครับ มาฟ้อนมารำให้กับความยินดีความเป็นสิริมงคลกับชีวิตคู่วันนี้ครับผมขอน้องแอมกับน้องท็อปครับ สำหรับแขกที่มาร่วมงานครับทางฝ่ายเจ้าบ่าวครับเรียนเชิญด้านในครับมีเต็นท์รับรองจัดสถานที่ให้เรียบร้อยเป็นอย่างดีครับ เรียนเชิญทุกท่านได้มาพักผ่อนด้านล่างก่อนครับสำหรับพิธีการยังไงเดี๋ยวเราจะรำไปเรื่อยๆครับวันนี้แบบพิธีแบบเป็นกันเองครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวแจ้งมาว่าเอาแขกที่อยู่ก็พอ ขอบคุณนะครับวันนี้เราสวยมากขอบคุณนางรำครับกี่ท่าน